ท่านผู้ฟังคะ หลายหน่วยงานร่วมอำนวยความสะดวกประชาชนที่เดินทางเข้าถวายสักการะพระบรมศพ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อย่างเต็มที่ รายละเอียดติดตามได้จากช่วงเคาะข่าวเล่าประเด็นค่ะ
เคาะข่าวเล่าประเด็น
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าถวายสักการะพระบรมศพ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา และจัดสมุดหลวงลงนามแสดงความอาลัยไว้ด้วยโดยมีประชาชนจากพื้นที่ต่างๆของประเทศเดินทางมาลงนามแสดงความอาลัยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหน่วยงานต่างๆได้ร่วมอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ โดยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าได้กำชับให้ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมด้านสาธารณูปโภค การจัดตั้งจุดบริการประชาชน รวมถึงการจัดทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ชีพฉุกเฉินประจำพื้นที่ เพื่อให้สามารถให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีโดยกรุงเทพมหานครมุ่งมั่นดำเนินการอย่างเต็มกำลังในการดูแลและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สมพระเกียรติ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างสูงสุดแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพร้อมปรับแผนให้สอดคล้องกับสถานการณ์
มาถึงจุดพักคอยก็มีการคัดกรองก่อน แล้วก็จะมีอาหารพระราชทานเพื่อพวกเราพักพักก่อนที่จะเข้า การเดินก็คือก็จะค่อยๆทยอยเดินผ่านอุโมงค์ลอดใต้ถนนพระลานแล้วก็ขึ้นเข้าไปสู่ศาลาไทยศาลาสัตว์ไทย เพื่อให้พวกเราถวายบังคมกับพระบรมฉายาลักษณ์แล้วก็ลงนามถวายพระพรครับถ้าเกิดต่างจังหวัดจะมารถทัวร์ขับรถมาหรือว่ามาทางรถไฟด้วยผมว่านี้เดี๋ยวคงต้องประสานกับทางกระทรวงคมนาคมอีกทีคงต้องต้องดูวันต่อวันว่าประชาชนมาเส้นทางไหนเยอะแล้วก็ปรับแผนให้สอดคล้องกันไปแต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรประชาชนก็เข้ามาได้สะดวกแล้วก็การไหลโฟลว์ค่อนข้างดีครับผมว่าไม่ได้ใช้เวลาคอยนานนะ
ส่วนการดูแลความปลอดภัยและการจัดการจราจรโดยรอบพื้นที่ท้องสนามหลวง ซึ่งเป็นจุดคัดกรองและพักคอยสำหรับประชาชน ภาพรวมไม่มีปัญหาแต่อย่างใด โดยพลตำรวจตรีธวัชวงศ์สง่า รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่า ตำรวจได้วางกำลังทั้งในและนอกเครื่องแบบ ดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างเต็มที่พร้อมแนะนำสำหรับผู้ที่ใช้รถส่วนตัว สามารถนำรถไปจอดได้ที่สนามหลวงฝั่งทิศเหนือ ซึ่งรองรับรถได้ สามร้อย คัน รวมถึงที่ราชนาวีสโมสร รองรับรถได้ หนึ่งร้อย คัน จากนั้นจะมีรถชัตเทิลบัสให้บริการรับส่ง แต่เพื่อความสะดวกแนะนำให้ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สนามชัย หรือเรือโดยสาร ขึ้นได้ที่ท่าช้าง
ก็วางแผนในการเดินทางครับเช็คข้อมูลเรื่องการจราจรนะครับที่หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดก็ได้ครับที่ศูนย์ควบคุมสั่งการจราจรในการเดินทางแล้วก็มีในส่วนข้อมูลตรงนี้จะให้คำแนะนำในการเดินทางไม่ว่าการทางเรือทางรถสภาพจราจรนะครับการบริการต่างๆที่มีปัญหาก็การเตรียมตัวก็ฝากดูเรื่องอากาศบางทีอากาศร้อนนะครับแต่อย่าต้องเตรียมร่มเตรียมอะไรแต่เราก็มีบริการนะครับ
ทั้งนี้ยังมีคำแนะนำการแต่งกายเข้าถวายสักการะพระบรมศพสำหรับประชาชนทั่วไป ผู้ชายสวมใส่เสื้อสีดำมีปก เสื้อเชิ้ตสีขาวผูกเนคไทสีดำ กางเกงขายาวสีดำทรงสุภาพ ผู้หญิงสวมใส่เสื้อมีแขนไม่รัดรูป กระโปรงหรือผ้าถุงยาวคลุมเข่า ส่วนนักเรียนนักศึกษาสวมเครื่องแบบที่ถูกต้องตามระเบียบ งดสวมเสื้อยืดคอกลม เสื้อแขนกุด กระโปรงสั้นเหนือเข่า กางเกงขาสั้น และกางเกงยีน กรณีแต่งกายไม่เหมาะสมสามารถขอยืมผ้าถุงได้ที่จุดให้บริการบริเวณโถงใต้ดิน จุฑามาศ รักษาพันธ์ รายงาน